สวัสดีครับ ช่างนัดนะครับ จาก Nut Racing Channel นะครับ ช่างประจำร้านเรดนะ วันนี้เราเอาครีมขัดไฟหน้านะครับ จริงๆเขาเป็นครีมลบรอยนะเขาบอกเนี่ยเนี่ย Scratch Out เนี่ย Monster Scratch Out แต่เขาบอกว่ามันสามารถขัดโคมไฟหน้าได้ด้วย ขัดให้ใสนะ เดี๋ยวเราจะลองดูหน่อยดิ ก็พูดตรงๆเลย ยังไม่เคยโดนด่า ตั้งแต่ขายมายังไม่เคยโดนด่า ก็คือตั้งแต่ผมขายมาเขาบอกว่ามันมันใช้ขัดโคมได้ ผมก็ขายให้ลูกค้าไปหลายขวดแล้ว เป็นสิบแล้วแหละ ยังไม่เคยมีลูกค้าคนไหนกลับมาด่าผมเลย ก็คือมันก็ใช้ดีอ่ะ น่าจะอย่างนั้นนะ แต่ว่าผมยังไม่เคยเห็นกับตานะ ผมยังไม่ได้ขัด ลองหน่อยดิ วันนี้พอดีมีรถลูกค้ามาให้ลอง ก็เลยเอาซะหน่อยดิ ไหนดูดิ ว่ามันจะดีขนาดไหนเชียร์ผมถ่ายยาวผมไม่ตัดเลยนะ คลิปนี้ผมจะไม่ตัดนะ เวลาตามจริงเลย ลงน้ำยาครั้งที่หนึ่งนะครับ
เอาไปเลย สวัสดีครับ
ไปไหนมาครับทนาย
กลับจากสำนักงานเหรอ
เราขัดขัดไฟหน้าโชว์อยู่
ผมไม่ไม่ผมอัดวิดีโออยู่แล้วผม แล้วคลิปนี้ผมจะไม่ตัดไง ผมจะทำ long shot ไง อย่าอย่ามาเผยความลับแถวนี้นะ โอเค อันนี้ครั้งที่หนึ่งนะ
ไอ้อีตอนนั้นนั่งนี่ไม่เคยอยู่เลยนะ
อะไรอ่ะ เออ บอกว่าถ่ายวิดีโออยู่เผยความลับกันหลังบ้าน
อ่ะเนี่ย
<laughs> บอกแล้วผมถ่าย long shot ผมไม่ตัด เดี๋ยวคนดูคลิปเขาจะหาว่าผมไม่ตัดตอนที่มันขาวๆมาให้ ผมจะถ่ายแบบยาวๆเลย ไม่ตัดคลิป อันนี้ผมลงครั้งที่สองนะ
เฮ้ย เสียงรถเพื่อนเลิฟก็ดีกว่า
แน่ยังอีก ยังอีก
เชียร์แล้วกู
<laughs> ยังอีก
ยังยังไม่หยุด
ผมพูดจริงนะผมไม่ตัดคลิปจริงๆนะคลิปเนี้ย
ร้อยร้อยบาทอันละสองร้อยหกสิบบาทอันละ เดียวพี่ ครับไม่บอกพี่ไม่คุ้มเลย
ก็ทั้งทั้งหมดทั้งหมดหมื่นสามอ่ะพี่
ผมให้แสนเจ็ดด้วย
<laughs> อ่าโอเคครับอันนี้ผมลงรอบสองนะจริงๆมันต้อง
สตางค์นะ
มันต้องลงมันต้องลงไปสักพักหนึ่งนะลงให้มันกัดก่อนสักพักหนึ่ง แต่ผมอะพวกใจร้อนเนี่ยผมอยากรู้ว่าลงเลยขัดเลยมันจะเป็นยังไง อันนี้ผมเช็ดน้ำยาออกครั้งที่สองนะ ถ้าได้เช็ดเองแล้วจะรู้สึกว่ามันจะหนืดหนืดตึงๆหน่อย จริงๆแล้วเขาไม่ได้มีไว้ขัดไฟหน้านะเขามีไว้ลบรอย แต่มันขัดไฟหน้าได้ นี่ดูดิเหลืองติดผ้ามาเลยดูดิเห็นป่ะ
ข้ามเลย
อ่าใส่วิ้งอะดู อันนี้แบบ เร่งๆนะแบบไม่ได้แบบว่าไอ้นี่นะ เออ
ออกเว้ย ไอ้สีเหลืองออกเว้ย
ออกออก เดี๋ยวหาว่าพูดโชว์อีกไม่ใช่แล้ว
นะ
อ๋อ
คืออยากเห็นว่าโคมตอนแรกสีเป็นแบบไหนนะไปกอดูแรกๆก็ได้นะ โอเคไหนขอน้ำนิดนึงพี่ มันหนืดไป อ่ามันหนืดมันก็ต้องแตะน้ำนิดๆใช่ไหมพี่พี่พี่โอ๊ต มันหนืดก็ต้องแตะน้ำนิดๆป่ะ เนี่ยเงียบเงียบพอบอกถ่ายวิดีโอเงียบ เนี่ย มันหนืดไปหน่อย ขัดไม่ออก นี่เป็นไงล่ะ
ขัดทิ้ง ขัดทิ้งรถสั่นเลยเว้ย กดแบบรถสั่นเลยเว้ย
ไงล่ะ
ขึ้นไหม ขึ้นไหม
ก็ดีขึ้นอ่ะดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะ
อ่า
อันนี้ครั้งที่สองนะ
เงินกับขาวเลย
ขาวดูข้างนู้นได้เลยน่ะ อันนี้ลงน้ำยาครั้งที่สาม
แล้วร้านแล้วร้านแหมเมื่อกี้เกียร์เลิฟขับรถมา
แม่เพื่อนรักกันหน้าดูถามพี่โอ๊ตอยู่พี่โอ๊ตทำไมไม่มางานมันเกิดเมียผม
อืมบอกให้ไปคุยกันข้างใน
ตอนไหน
<laughs> ผมบอกถ่ายลองช็อตเนี่ยความลับเผยกันจังเลยนะไม่ตัดเนี่ย ผมว่านะมันต้องไม่ปล่อยไว้มันต้องขัดเลย ปล่อยไว้ไม่ได้ปล่อยไว้แล้วมันแห้ง เนี่ยไอ้ขี้เหลืองๆติดผ้าผมเต็มเลยเนี่ยเห็นปะ ลงน้ำไม่ได้ลงน้ำไม่ออกต้องขัดสด ต้องออกแรงนิดนึง โอเคไหม
โอ้ใส่ไหม
ดีขึ้นมาหน่อยพี่มันก็ไม่ได้ไม่
ใส่นะ
ไม่ได้ถึง
ใส่ขึ้นมาหน่อยนึง
ไม่ได้ถึงขนาดว่ามันจะกิ๊กกิ๊กเลยนะแต่ว่ามันต้องใช้เวลา
ภาวะเหลืองๆออก
อาจจะต้องลงบ่อยๆหน่อย
ไอ้คราบน้ำคราบเหลืองๆออกหายหมด
เนี่ย อาจจะต้องลงบ่อยๆหน่อยแต่แบบต้องใช้เวลา โอเค
เครื่องปั่นได้ไหม
ได้พี่เอาเครื่องปั่นก็ได้
เอาเครื่องปั่นมาเลย
เออ
ปั่นแว
แต่อย่างที่บอกอะรถเนี้ยคันเนี้ย Ford Fiesta เงี้ยโคมมันจะไม่เหมือนพวกรถญี่ปุ่นรถญี่ปุ่นจะใส่วิ่งแล้ว
อืมแต่นี่ก็ดี
อ่าโอเคนะเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งฝั่งนู้นนะ
ดีขึ้นดีขึ้น
ฝั่งนี้ไม่ได้ขัดนะ
ได้นี่ต้องขัดบ่อยๆค่อยๆค่อย
เป็นไง นี่ทึบๆหน่อย ข้างนี้อาศัยเชียวละ
ๆอ่าใช่เงียบ
โอเคประมาณนี้ประมาณนี้